คือตัวเลขนี้ตลอดปีที่ผ่านมาขึ้นเพราะว่าเขาต้องใช้หนี้เพิ่มขึ้น เราก็เลยขยับมาเป็นสี่บาทสิบแปดสตางค์ แต่เราสามารถยันที่ราคาสี่แปด สี่บาทสิบแปดตังค์ได้ทั้งปีสามงวดการการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
แต่ว่าในในสามงวดนั้นเนี่ยสำหรับเขาเรียกกลุ่มพิเศษเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกินเดือนละสามร้อยหน่วยเนี่ยก็ยันไว้ที่สามบาทเก้าสิบเก้า
ครับ อืมครับ
ตลอดมาจนวันนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้พอมาขึ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยสี่เดือนแรกคือมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยก็ปรับลดจากสี่บาทสิบแปดสตางค์มาเป็นสี่บาทสิบห้าสตางค์ แล้วก็งวดที่สองเนี่ยก็คือตั้งแต่พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยจะอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดตังค์ก็ลงมาตลอด นะครับอันนี้คือสิ่งที่บริหารจัดการ แต่ถึงแม้จะอยู่อย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกบอกว่าเฮ้ยค่าไฟเราแพง
ครับ
เพราะว่าเราต้องเทียบกับค่าครองชีพเราด้วยไง
อืมใช่ครับ
นะแต่ถ้าบอกแต่ตัวเลขค่าไฟเขาเขาจะบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าเนี่ยครับข้อมูลเนี่ย ของปีของต้นปีเราสี่บาทสิบห้าใช่ไหม ของเวียดนามสามบาทสิบหก ของฟิลิปปินส์ห้าบาทสามสิบเก้า
ครับ
ของอินโดก็สามบาทสิบหก
ครับ
ของมาเลเซียบาทแปดสิบเจ็ดตังค์เพราะรัฐบาลเขาช่วยออกเหมือนน้ำมัน
อืมครับ
นะครับสิงคโปร์เจ็ดบาทยี่สิบสอง
ครับ
นะครับแล้วก็เกาหลีใต้สี่บาทสี่สิบแปดแล้วก็สหรัฐอเมริกาหกบาทสิบสองสตางค์
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาบอกว่าเอ๊ะก็ไม่ได้แพงแต่ความจริงถ้าเทียบกับค่าครองชีพ
อืม
และภาวะเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันแพง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งคิดว่าถึงแม้เราตัวเลขเรามันจะ ถ้าเทียบกับตัวเลขที่ผมบอกมันก็ครึ่งๆกลางๆนะแต่มันมีทางทำให้ต่ำได้ไหม
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าอย่าไปดูว่ามันถูกหรือมันแพง
ครับ ครับ
แต่เราต้องดูว่าทำยังไงจะให้มันลงไปได้อีกไหม
ครับ
ถ้าทำให้มันลงไปได้อีกก็ต้องทำ
ครับ
ครับ
คือเมื่อกี้ท่านกำลังจะบอกว่าค่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วจะถูกหรือแพงเนี่ยต้องดูที่ค่าครองชีพของเราด้วยถูกต้องไหมครับ
ดูเปรียบเทียบกัน
ครับส่วนโครงสร้างของตัว ค่าไฟฟ้าเนี่ยเมื่อกี้ท่านพูดมาตัวหนึ่งว่ามันจะมีค่าต้นทุนของมันท่านพูดถึงค่า เอฟ ที ค่า เอฟ ที คืออะไรครับท่านถ้าอธิบายให้ประชาชนเข้าใจหน่อย
คือคือเขาเรียกทีแต่จริงๆค่าผันแปรของของ ตัวเลข เชื้อเพลิงต้นทุนเนี่ยที่ต้องมาปรับคำนวณค่าไฟฟ้า นะครับเป็นตัวตัวเหมือนกับ factor ที่เข้าไปใส่ปรับราคาเอามาคำนวณแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็สามารถทำให้ราคาลงมาได้อย่างที่ผม บอกนะครับว่า ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่นี้เมื่อสมัยรัฐบาลท่านเศรษฐาเมื่อประมาณกลางปีหกหกนะครับ
ครับ
กันยาหกหกตอนนั้นค่าไฟอยู่สี่บาทเจ็ดสิบกว่า
ครับ
ตอนนี้เหลือสามบาทเก้าสิบแปดล่าสุด
อืมครับ
ครับแล้วก็ผมจะอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่าที่บอกค่าไฟเปลี่ยนทุกสี่เดือนเนี่ย แล้วก็ทุกสี่เดือนเนี่ยหน่วยงานหลักที่เป็นคนกำหนดค่าไฟเนี่ยนะครับคือกกพ
ครับ
นะครับเขาก็จะเป็นหน่วยงานหลักแล้วก็จะปรับปรับเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ดูหรอกว่าสี่บาทสิบแปด สี่บาทสิบห้าเขาจะดูว่างวดเนี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นบางทีเขาออกมาประชาชนบางครั้งตกใจเลยว่าเฮ้ยห้าบาทกว่า
ครับ
เขาก็จะออกตัวเลขมาสามตัวเลขทุกครั้งนะครับ
ครับ
ต่ำสูงสุดกลางแล้วก็ต่ำนะซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีปฏิบัติงานของเขาเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าทุกสี่เดือนเนี่ยมันไม่ใช่ปรับลดจากคราวที่แล้วนะมันดูจากวันนี้เขาจะเอาเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ปรับลดเป็นครั้งๆสำหรับครั้งวันนั้นไปว่าเราจะสามารถบริหารจัดการให้มันอยู่ในระดับเท่าเดิมหรือต้องขยับขึ้น
ครับ คือนั่นหมายความว่าค่าไฟจะถูกหรือแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับกกพถูกต้องไหมครับที่ท่านพูดมาเมื่อกี้
ถ้าพูดถึงหน่วยงานเนี่ย
ครับ
หน่วยงานหลักจริงๆคือกกพใช่ไหม
อ่าแล้วอย่างนี้ท่าน
แต่ว่ามันมีหน่วยงานที่
ครับ
ที่ที่กำกับดูแลอีกชั้นหนึ่งคือกพชตัวย่อตัวย่อเยอะกพชนี่คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ครับ ครับ
เป็นคนมอบนโยบายอีกชั้น
บอกทางกกพได้เลยไหมครับว่าอยากให้มันลดลง
ก็ก็บอกอยู่เสมอแล้วครับแต่ว่าเขาก็ต้องเอาตัวเลขต่างๆมาบวกลบคูณหารทั้งตัวเลขต้นทุนทั้งตัวเลขภาระหนี้สิน
ครับ
ของหน่วยงานผลิตไฟฟ้าหลักของเราก็วันนี้เรามีหน่วยงานผลิตไฟฟ้าหลักคือกฟผนะครับก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาเรียกกันภาษาอังกฤษว่า อี แก พี ตัวย่อ อี แก พี นะไอหน่วยงานเนี้ยเป็นหน่วยงานหลักตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับเป็นหน่วยงานในการผลิตไฟฟ้าให้ประเทศทั้งประเทศ
ครับ
แต่ไม่ได้ขาย
อืม
คำว่าไม่ได้ขายนี่หมายความว่าไม่ได้ขายให้ประชาชนผลิตแต่ไม่ได้ขายประชาชนมีอีกสองหน่วยงานก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับการไฟฟ้านครหลวง
ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละครับเขาจะรับไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
ไปจำหน่ายถ้าบ้านน้องอยู่ที่ต่างจังหวัดน้องก็เป็นลูกค้าของกฟผ.การไฟฟ้า
ครับ ครับ
ส่วนภูมิภาคถ้าบ้านน้องอยู่ในกรุงเทพก็เป็นลูกค้าของการไฟฟ้านครหลวง
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจมันเป็นมาแบบนี้
อืมครับ
แทนที่จะมีหน่วยเดียวก็กลายเป็นสามหน่วยซึ่งทุกหน่วยก็ต้องบวกค่าใช้จ่ายบวกกำไรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนไฟฟ้า
ครับ
เพิ่มสูงขึ้นในความเห็นผมนะเพราะว่ามันต้องมีสามองค์กรไง
ครับ อืมถูกต้องครับ อย่างนี้ผมอยากจะทราบครับท่านว่า เราต้องใช้เอกชนในการผลิตไฟฟ้านั่นหมายความว่า ทางภาครัฐเนี่ยไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอหรอครับเราถึงจะต้องไปหามาจากทางเอกชน
ในความเห็นผมเนี่ยไม่จำเป็นนะครับเมื่อเรามีหน่วยงานหลักคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเราก็ต้องต้องควรที่จะหาทางทำยังไงให้หน่วยงานหลักของภาครัฐ
ครับ
คุณสุชาติเขาดูไลฟ์สดอยู่ลุงพีกำลังไลฟ์สดแหม
เนี่ยเป็นตัวที่ผลิตไฟฟ้าให้ได้ นะครับ ถ้าหากว่าขีดความสามารถบางช่วงบางเวลาไม่ถึง
ทางแอปฟ้าทางแอปฟ้า
หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรก็ควรจะต้องหาวิธีแก้ไขสนับสนุนตรงนั้นแต่ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับที่ผ่านมาก่อนที่ผมมาบริหารดูแลตรงนี้มันเกิดมีเป็นนโยบายและอยู่ในแผน พี ดี พี ให้เอกชนเข้ามาร่วมผลิตไฟฟ้าและขายไฟฟ้าผ่านนะครับเมื่อกี้เราบอกเรามีสามการไฟฟ้าใช่ไหมไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตหลักไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคเอาไปขาย
ครับ อืมครับ
นี่ก็สองสองสามหน่วยงานละ
อืมครับ
พอมีภาคเอกชนเข้ามาก็มาบวกกันเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยคือต้นทุนที่แฝงอยู่ในต้นทุนทั้งหมดซึ่งความจริงก็ต้องบอกว่ามันจำเป็นไหมมันมีเหตุผลไหมบางครั้งบางช่วงมันอาจจะมีความจำเป็นมีเหตุผลแต่ไม่ได้แปลว่าตลอดเวลาแล้วเลือกไม่ได้
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าตราบใดที่เรายังมีหน่วยงานหลักคือกฟผ.เป็นตัวผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราก็ควรจะต้องส่งเสริมสนับสนุนให้เขาดำเนินการในด้านนี้ให้เป็นประโยชน์เพราะอะไรครับเพราะเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่ภายใต้กำกับดูแลด้านนโยบายภาครัฐแปลว่าเราสามารถควบคุมควบคุมราคาการผลิตหรือการชำระหนี้ให้เขาได้เพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหากำไร ใช่ไหมครับอย่างทุกวันนี้การเป็นหนี้เป็นสินของเขาอยู่เนี่ยก็ใช้วิธียืดหนี้บ้างอะไรบ้างก็ไม่จำเป็นเพราะว่า
ครับ
คุณมีหน่วยงานภาครัฐดูแลนะแล้วคุณก็ได้รับ
ยุทธป่วนเริ่มเข้ามาเยอะละ
การันตีโดยภาครัฐแต่เจ้าหนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าหนี้หนี้เสียหนี้เบี้ยวเบี้ยวหนี้เขาเพราะฉะนั้นตรงในส่วนนี้ก็สามารถบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นในความเห็นผมเนี่ยผมเห็นว่าควรจะต้องส่งเสริมให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เข้มแข็งและก็มีความมั่นคงในการประกอบการเพื่อที่จะหาทางทำให้ต้นทุนไฟฟ้าต่ำที่สุด
ครับ อันนี้ผมเห็นด้วยกับท่านเลยนะครับ เมื่อตอนต้นรายการท่านพูดว่ามาเลเซียใช่ไหมครับที่บอกว่ามีรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ เราไม่มีหน่วยงานตรงนั้นหรอครับที่จะเข้ามาช่วยอุ้มชูค่าไฟของเราอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็มีเหมือนกันอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เป็นนโยบายรัฐบาลเป็นมติครม.ว่า กลุ่มเปราะบางใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละสามร้อยหน่วยเราให้ที่ราคาสามเก้าเก้า
ครับ ครับ
เหตุที่ได้สามเก้าเก้าเราก็เอาเงินงบประมาณเนี่ยไปไปซับซิไดซ์คือไปจ่ายค่าค่าไฟฟ้าตรงนี้ให้กับกลุ่มนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คือใช้เงินงบกลางมาแต่ว่าเงินงบกลางของเรามันไม่เยอะไงพอไม่เยอะมันก็ช่วยได้เท่านี้นะครับของมาเลเซียเนี่ยเขามีแนวทางนโยบายเช่นเช่นผมยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนอย่างน้ำมันที่เราเคยบอกเฮ้ยทำไมน้ำมันมาเลถูกกว่าเราเยอะจริงๆแล้วไม่ได้ถ้ามาตรฐานไม่ได้ถูกกว่าเราเยอะแต่ที่เขาถูกกว่าเราเยอะเพราะรัฐบาลเอาเงินที่เขามีรายได้จากการที่เขาผลิตน้ำมันได้เองเนี่ยเอามาชดเชยกับราคาที่ต้องขายประชาชน
ครับ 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 ครับ
เขาเอาเงินรายได้เรื่องน้ำมันมาชดเชยน้ำมัน
อืม ครับ อืมอย่างนี้ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงนะครับว่าผมเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าเผื่อประชาชนที่ดูอยู่จะได้เข้าใจไปพร้อมกัน
ครับ
จริง ๆ แล้วค่าน้ำมันเนี่ย มันมีราคาอยู่ที่ค่าไฟค่าไฟโทษทีผมไปค่าน้ำมันอีกแล้วนะ <laughs> ค่าไฟนะครับมันมีอ่าค่าพลังงานของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวหนึ่งแต่
พิธีกรพิธีกร
สิ่งที่มันแพงเนี่ยคือสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาคือค่าต้นทุนที่มาจากทางเอกชนด้วยถูกต้องไหมครับ
พิธีกรยังใหม่
ไอ้ส่วนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนด้านเชื้อเพลิง
ครับ
ของกฟกฟผเองก็มีปัญหา
ครับ
นะครับปัญหาเช่นที่เขามักจะบอกแก๊สแพงแก๊สแพง มันมันแพงจริงอย่างนั้นหรือเปล่าในความเป็นจริง
ครับ
หรือว่ามันสามารถบริหารจัดการให้ได้ถูกกว่านั้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่ที่ผมพูดเสมอว่าค่าไฟเนี่ยมันจะเป็นเหมือนขนมชั้น
ครับ
ต้นทุนค่าไฟมันจะประกอบไปส่วนประกอบเป็นชั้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 นแต่ละชั้นเนี่ย
อืมครับ